สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับหุ่นของนักสู้คนที่หกจาก toqger นะครับกับหุ่น Build DaiOh นั่นเองครับ ครับผม Build DaiOh นะครับก็เป็นหุ่นอีกหนึ่งตัวจาก toqger นั่นเองนะครับอย่างที่บอกว่าเป็นหุ่นของนักสู้คนที่หกเขานั่นเองนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแพ็กเกจกล่องของหุ่นตัวนี้กันก่อนนะซึ่งตัวนี้ผมได้เป็นงานมือสองมานะครับซึ่ง ตัวกล่องมันเนี่ยก็มีหลายๆจุดที่มีบุบมีกระแทกมากๆนะครับนี่เห็นไหมตรงนี้ก็จะ โดนยุบลงไปนะครับด้านล่างนี้เนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็มีกล่องให้ดูสวยๆก็พอ หน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างของเจ้า Build DaiOh ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็โชว์ว่าเจ้าหุ่น Build DaiOh เนี่ยมาจากสองขบวนด้วยกันนะครับก็คือตัวนี้เนาะ Build Ressha นะครับแล้วก็ Build Ressha Black นะครับซึ่งอันนี้จะอยู่ด้านบนอันนี้จะอยู่ด้านล่างนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวตอนไปเล่นเดี๋ยวทำให้ดูว่ามันอยู่ด้านล่างด้านบนยังไงนะครับเป็นของ bandai นี่นะครับ bandai แดงเนาะแล้วก็ โลโก้ของ toqger อยู่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อภาษาญี่ปุ่นของเขา Build DaiOh นะครับก็จะเป็นขบวนที่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้รีวิว ไปแปดขบวนถูกไหมก็จะมีตัว toq-oh นะครับแล้วก็ ดี ซี โอ นะครับเป็นแปดขบวนเนาะห้ากับสาม แต่ครั้งนี้ข้ามมาขบวนที่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวขบวนอื่นๆเดี๋ยวผมเอามาให้ดูในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับอ่ะด้านข้างฟ้าบ ด้านข้างนะครับเขาก็จะบอกว่านี่นะเป็นขบวนที่หนึ่งขบวนที่สองนะครับสองขบวนนี้รวมกันก็จะได้เป็นแบบนี้นะเห็นปะไกลไปปะลักษณะนี้นะครับ อ่าแล้วก็พอลักษณะนี้แล้วพอแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ก็จะได้ลักษณะนี้นั่นเองนะ หุ่นตัวนี้แปลงไม่ยากนะครับเดี๋ยวไปแปลงให้ดู แล้วก็สามารถเล่นกับ เครื่องแปลงร่างเขาได้ด้วยนะครับสำหรับตัว หัวส่วนหัวของตรงนี้เนาะที่เป็น หัวรถไฟนะครับสามารถถอดไปเล่นกับเครื่องแปลงร่างได้นะแต่ว่าผมไม่มีเครื่องแปลงร่างนะครับก็เลยไม่ได้เอามาลองให้ดูเนาะ แล้วก็นี่นะครับ อ่า toq-oh ดี ซี โอ แล้วก็ Build DaiOh เนี่ยรวมร่างกันก็จะได้เป็นตัวนี้นะครับ อ่าแต่ขออุบไว้ก่อนขอข้ามไปอีกคลิปหนึ่งเพราะว่าคลิปถัดไปผมจะแปลงให้ดูทั้งสองตัวนี้รวมกันแล้วก็สามตัวนี้รวมกันนะครับขอข้ามไปก่อนแล้วกันเนาะอ่ะนี่นะครับด้านหลัง ด้านหลังก็วิบวับมากเลยก็คืออย่างที่บอกข้างๆนั่นแหละ <laughs> สองขบวนนี้ได้เป็นขบวนนี้นะครับผมตัวแบบนี้เลยแล้วก็ถ้าสามตัวนี้รวมกันก็จะได้ร่างนี้นั่นเองนะครับผมนี่ อ่านี่นะครับแปดขบวนเห็นปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแล้วก็เก้าสิบ เก้าสิบสองตัวนี้ผมก็มีนะเดี๋ยวอย่างที่บอกว่า <laughs> ขอข้ามไปเนาะโอเคแล้วก็ขบวนนี้ก็มีเหมือนกันเดี๋ยวก็มาในคลิปถัดไปนะครับผมโอเค รอบๆกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวเราไปเอาของออกมากันดีกว่า และนี่นะครับก็จะเป็นบิลเรชะทั้งสองคันนั่นเองนะครับคันนี้จะเป็นบิลเรชะที่อยู่ด้านบนนะครับผมส่วนคันนี้จะอยู่ด้านล่างนะ ก็เดี๋ยวมาดูด้านบนก่อนแล้วกันนะครับผมอ่าพี่ยาวลงไปหน่อยด้านบนนะครับก็จะเป็นรถไฟที่เป็นเหมือน เอ่อรถช่างอ่ะ <laughs> นึกออกไหมรถช่างก็คือตรงส่วนของตรงนี้นะครับก็สามารถขยับได้นะเป็นเหมือน อ่าที่ตักแมคโครอ่ะตักดินได้นะ แต่ไม่รู้ว่าจำไม่ได้เหมือนกันว่าในในเรื่องมันตักดินได้หรือเปล่านะแต่คิดว่ามันน่าจะตักได้นะเพราะว่ามัน หน้าตามันก็เหมือน แมคโครเนาะแล้วก็ส่วนข้างบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนเครนที่เอาไว้ยกสิ่งของได้นะนี่นะครับผม อ่าส่วนด้านหลัง ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ไม่รู้ว่ามันคือรถไฟอะไรนะครับด้านหลังนี้เนาะ อ่ะแล้วก็มีล้อนะครับล้อจริงหมุนได้ตรงนี้ อยู่สองล้อแล้วก็ด้านหลังอีกสองล้อนะส่วนตรงกลางเป็นล้อรางเลื่อน อีกคู่หนึ่งนะส่วน ส่วนรถไฟอีกท้ายขบวนนะครับก็มีเหมือนกันเป็นลูกเลื่อน นะฉะนั้นแน่นอนว่า วิ่งได้จริงแน่นอนนะครับผมนี่อ่า ส่วนด้านบนผ่านไปแล้วนะครับด้านล่างล่ะ ด้านล่างอ่ะจริงๆผมดูไม่ออกว่ามันคืออะไรนะครับเป็นเหมือน เป็นเหมือนรางรถไฟซะมากกว่านะ <laughs> เหมือนมันเป็นรางรถไฟซะเองนะแต่จริงๆก็คือ เขาเขียนว่าเป็นอ่า บิลเลชะแบ็กนะครับเป็น B A C K อ่ะเออ นะแล้วก็ด้านล่างก็จะมีล้อเลื่อนอยู่เหมือนกันนะครับ เยอะเหมือนกันนะตรงนี้มีสองล้อแล้วใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางนี้อีกสองล้อนะครับ ด้านหน้าอีกสองล้อก็แน่นอนว่า แล่นฉิวแน่นอนนะครับล้อเยอะขนาดนี้ นะ อ่ะวิธีการเล่นของเจ้าตัวบิลเรชานะครับก็ง่ายๆก็คือเอาขบวนสั้นนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีกิฟอยู่ นะครับเป็นกิฟตัวเมียเนาะแล้วก็ ส่วนอันยาวเนี่ยจะมีกิฟตัวผู้อยู่นะครับตรงกลางของลำตัวมัน ก็นำกิฟตรงนี้กับตรงนี้ สวมมันเข้าไปเลยสังเกตเส้นที่ดีนะครับผมอีกข้างนึงมีเส้นไหมมันก็มีเหมือนกันแต่เส้นมันขายๆนะ เออก็ดูข้างให้ถูกแล้วกันนะครับ เสียบลงไปเลย ฟับอ่ะเรียบร้อยนะครับ รวมร่างแล้วก็จะเป็น Build Ressha หน้าตาเต็มๆจะเป็นแบบนี้นะครับผม แน่นอนว่าก็ยังคง วิ่งได้เหมือนเดิมนั่นเองนะ โดยที่ไม่ต้องใช้รางรถไฟ นะครับผม นี่ คือผมพยายามจะหมุนให้ดูรอบๆทุกคน แต่ว่า ด้วยความที่มันเป็นรถไฟยาวนะครับ พอมันหมุนออกมาแล้วมันไม่สวยก็เลยหมุนให้ดูเป็นอัตโนมือแบบนี้แล้วกันเนาะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะ รูเยอะหน่อย รูน็อตเต็มเลยนะครับผม เขาไม่ซ่อนได้เลย นะส่วนอีกข้างหนึ่งก็แน่นอนว่าสวยงามดีนะครับผมที่เป็นด้านหน้าของตัวหุ่นนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนร่างเป็น Build DaiOh กันดีกว่าครับ มาครับ มาแปลงร่าง Build Ressha เป็น Build DaiOh กันดีกว่านะครับ ขั้นตอนเนี่ยมี ไม่ยากเลยจริงๆนะครับผมว่าเด็กเล่นได้ผู้ใหญ่ เข้าใจง่ายนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นลักษณะของมันเนี่ยก็เป็นเหมือนหุ่นอยู่แล้วนั่นเองนะครับผม ก็วิธีการเนี่ยก็มาดูที่ท่อนล่างนะครับผมท่อนล่างก่อนเนาะท่อนล่างเนี่ย สังเกตว่ามันจะมีปุ่มสีส้มๆเห็นไหมทุกคนเราเอานิ้วแหย่เข้าไปนะแล้วก็กดมันลงแบบนี้ปึ๊บแล้วก็หักมันลง ก็ถ้าเกิดว่าเราไม่กดปุ่มเนี่ย มันก็หักลงแหละแต่มันเหมือนมันไปเป็นการ เห็นแล้วว่ามันจะ มันหักลงแต่ว่ามันจะลงคนละข้อนะครับ อ่าเราต้องเอานั้นขึ้นไปแล้วก็กดปุ่มแล้วก็เอาลงแบบนี้ชึบ ฟ้าบ นี่นะครับได้แบบนี้มาแล้วเห็นโดน เป็นเหมือนเป็นขาแล้วแล้วก็แขนแล้วด้วยแค่นี้เลยนะแล้วก็จากนั้นหมุน สังเกตว่ามันจะมีท่อนนะครับท่อนท่อนท่อนต้นขากับท่อนขาเนอะแล้วก็ท่อนเท้าเนอะ ท่อนขาเราบิดมาด้านหน้าหาตัวเรานะครับ ปั๊บปั๊บอ่า แบบนี้แหละ ส่วนปลายเท้าหักขึ้นนะครับกึก กึกอ่า จากนั้นเหลือส่วนแขนนะครับก็หักลงแบบนี้เลยฟาบทั้งสองข้างนะ แล้วส่วนหน้า ฟาบส่วนหน้าก็หมุนออกมา หมุนเคนมาด้านหน้านี่นะครับผมปื๊ดเสร็จแล้วครับ Build DaiOh แค่นี้เองเห็นไหมว่าง่ายมากนะครับผม มาดูจุดขยับของ Build DaiOh กันดีกว่านะครับผมก็จุดขยับของ Build DaiOh เนี่ยจะมีส่วนแขนนะครับที่สามารถเอาขึ้นได้แบบนี้เนาะ หมุนได้รอบนั่นแหละจะไม่ติดดีไซน์ใดๆเลยนะครับผมยกขึ้นได้แบบนี้เลยนะครับผม หมุนได้ปั๊บ อ่าแล้วก็ยกขึ้นได้แบบนี้เหมือนที่เขาเอาลงมานั่นเองนะก็จะสังเกตว่า ข้างแขนด้านซ้ายนะครับจะมีรูมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับผม แล้วก็ส่วนหัวของ อ่า รถไฟทางด้าน ขวานะครับก็สามารถเอาลงมาได้แบบนี้ นะเหมือนในใบโปรโมทของเขานะครับผมนี่ อ่า แต่ส่วนขาล่ะ จะขยับอะไรไม่ได้นั่นเองนะครับผมนะก็จะบิดซ้ายบิดขวาได้แค่นั้นนะครับนี่ แค่นั้นเลย หมดแล้วจุดขยับมีแค่นี้นะครับสำหรับเจ้า Build DaiOh นะครับ จบกันไปอีกหนึ่งตัวนะครับจากซีรีส์ toqger นะครับผมเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเรามารีวิว part เสริมนะครับที่จะนำมาเล่นกับหุ่นยนต์ของ toqger นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว toq-oh ดี ซี โอ แล้วก็ Build DaiOh ตัวนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน part หน้านะรวมไปถึงการนำหุ่นสองตัวและก็สามตัวของของซีรีส์นี้นะครับมารวมร่างกันด้วยเดี๋ยวมา part หน้า part เดียวยาวๆนะครับผม แล้วก็ต่อจากนั้นนะครับผมซีรีส์ของ toqger เนี่ยมันก็ยังไม่จบนะครับยังมีหุ่นยักษ์อีก กี่ตัววะหนึ่งตัวแล้วก็อีกหนึ่งตัวด้วยเป็นสองตัวนะครับที่ยังไม่ได้ออกมาให้ดูนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับใครเป็นแฟน sentai ใครเป็นแฟนซีรีส์ toqger เนี่ยก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแจ้งเตือนกันไว้นะครับลงคลิปใหม่เนี่ยจะได้รู้นะครับผม แล้วก็ถ้าดูมาถึงตรงนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับจะได้มีคนเห็นคลิปนี้เยอะๆนะครับผมเพราะว่าตอนนี้บอกเลยว่ามันไม่ค่อยมีคนดูนะครับผมก็ กำลังใจไม่ค่อยจะมีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับย้ำอีกทีเนาะหรือท่านใดนะครับชื่นชอบของเล่นนะครับผม แล้วโดนทางช่องเนี่ยป้ายยาไปนะครับก็สามารถไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับผมผมจะมีลิงก์ที่รวบรวมของเล่นอยู่นะครับผมก็กดเข้าไปแล้วก็เข้าไปดูเข้าไปช็อปผ่านลิงก์ของผมได้นะครับผมก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นจากการที่ท่านซื้อผ่านลิงก์ผมด้วยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากด้วยวันนี้ไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ